คนไทยรับไม่ได้กับโฆษณา Apple ที่ดูเหมือนกับว่าจะดูถูกเหยียดหยามประเทศไทยของเรามากเกินไปหรือเปล่า และในวันนี้เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรง สื่อทั่วโลกต่างก็ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างหนักมาก ว่าสิ่งที่ Apple ได้ทำกับประเทศไทยนั้นเป็นการดูถูกเหยียดหยามประเทศไทยหรือไม่ โดยในวันนี้ฉันก็ได้ไปเช็คโฆษณาตัวนี้มาแล้วนะทุกคน และฉันก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมหลายฝ่ายถึงได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักมาก ซึ่งในตอนแรกๆอ่ะฉันก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับโฆษณาตัวนี้เลยนะ เอ๊ะเขาพูดอะไรยังไงกัน แต่ในวันนี้เมื่อฉันได้เข้าไปดูโฆษณา Apple แล้ว โอ้ฉันก็ต้องตกตะลึงเกี่ยวกับแนวมุมมองความคิดของบริษัท Apple นี่เหรอบริษัท Apple บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ผู้คนทั่วโลกให้ความไว้วางใจ และฉันก็เป็นอีกหนึ่งในบุคคลที่ใช้ Apple มาโดยตลอด แต่ในวันนี้ฉันกลับมีความคิดที่แบบว่า เอ๊ะหรือว่าฉันจะต้องเปลี่ยนใจไปใช้ซัมซุงแล้วนะ เมื่อในวันนี้อาจารย์เดวิดวิลเลียมได้ออกมาเปิดประเด็นถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะทุกคน โดยแกก็ได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ว่าในขณะนี้ CNN ได้ติดต่ออาจารย์เดวิดวิลเลียมมาแล้ว เกี่ยวกับการที่คนไทยหลายฝ่ายได้ออกมาบอยคอตบริษัท Apple ว่าคุณทำโฆษณาดูถูกเหยียดหยามประเทศไทยมากเกินไปไหม ไหนจะภาพและสิ่งที่คุณได้สื่อออกมาในหลาย ๆ อย่างอ่ะ ซึ่งเป็นการดูถูกประเทศไทยอย่างชัดเจน ประเทศไทยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจ มีวัดวาอารามที่สวยงาม มีโรงแรมที่ทันสมัย มีสนามบินสุวรรณภูมิที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก แต่ทำไมคุณกลับไม่ไปถ่าย คุณกลับไปถ่ายทำอะไรก็ไม่รู้ที่เหมือนดูกับว่าจะเป็นสิ่งที่เก่าๆ เป็นสิ่งที่แบบเป็นโรงแรมที่แบบเก่าๆ รถตุ๊กๆเก่าๆ รถแท็กซี่เก่าๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นด้านลบของประเทศไทย และแถมในวิดีโอโฆษณาตัวนี้ของ Apple ก็แทบจะไม่มีการ present อะไรที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันเลยสักนิดเดียวนะทุกคน และฉันก็คิดว่า โอ้นี่เหรอความคิดฝรั่งมันเป็นแบบนี้นี่เอง และก็ไม่ใช่แค่ Apple นะทุกคน โดยที่ก่อนหน้านี้เรื่องราวประมาณนี้ก็ได้เคยเกิดขึ้นในประเทศแถบบ้านฉันมาก่อนเหมือนกัน ก็คือว่าเกี่ยวกับการที่ชาวต่างชาติชอบ present ประเทศไทยไปในทางที่แบบว่าด้อยพัฒนานู่นนี่นั่น ชาวต่างชาติชอบ present ให้เห็นว่าประเทศไทยของเรายังคงขี่ช้าง ยังคงมีรถไฟเก่าๆ ยังคงมีรถเมล์เก่าๆ ยังคงเป็นอะไรที่แบบว่าล้าหลังไม่ทันสมัย ไม่เหมือนประเทศฝรั่งที่ทันสมัย ไม่เหมือนประเทศยุโรปที่ทันสมัย ไม่เหมือนอเมริกาที่ทันสมัยที่ล้ำหน้าไปมากกว่า ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะฉันอยากจะออกมาพูดตรงนี้เลยนะทุกคนว่าประเทศไทยของเราอ่ะทันสมัยมากๆ แล้วก็ล้ำหน้าไปมากกว่ายุโรปแล้วก็อเมริกาอีกนะทุกคน แต่ด้วยความที่แบบแนวมุมมองความคิดของชาวต่างชาติเหล่านี้ชอบคิดว่าประเทศไทยอ่ะด้อยพัฒนา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงเลยนะทุกคน อย่างเช่นในเรื่องที่ว่าคนไทยชอบกินหมานู่นนี่นั่น คนไทยยังกินหมา คนไทยขี่ช้างไปจับตั๊กแตน คนไทยยังมีโรงเรียนที่แบบด้อยพัฒนา คนไทยยังไม่มีรองเท้าใส่นู่นนี่นั่น ซึ่งเรื่องในชาวต่างชาติในแถบยุโรปอเมริกาชอบนำมาเป็นสื่อโฆษณา ให้ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศของเขาอ่ะที่ไม่เคยได้ไปเที่ยวเมืองไทย ได้เห็นแนวมุมมองภาพพจน์ของประเทศไทยในทางด้อยพัฒนา ก็คือว่าฝรั่งชาวเบลเยียมหลายฝ่ายที่ยังไม่เคยได้ไปเมืองไทยอ่ะก็มักจะเห็นภาพพจน์ของเมืองไทยเราในรูปแบบที่ล้าหลัง เหมือนอย่างที่ Apple น่ะได้ถ่ายทอดในสื่อโฆษณาในวันนี้นี่แหละทุกคน และหลังจากที่หลายฝ่ายได้ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะทุกคน โดยในวันนี้อาจารย์เดวิดวิลเลียมเขาก็ได้รับการติดต่อจาก CNN ซึ่งเป็นสื่อสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ระดับโลก ได้ติดต่อและให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างหนักมาก เพราะว่าเรื่องนี้น่าจะกลายเป็นเรื่องราวและเป็นวาระระดับชาติกันไปแล้วนะทุกคน ก็คือว่าอาจารย์เดวิดวิลเลียมในวันนี้แกก็ได้ออกมาประกาศกร้าวว่าแกได้กอบกู้ศักดิ์ศรีของคนไทยกลับคืนมาแล้วนะ ต่อไปเนี้ยชาวต่างชาติหลาย ๆ ฝ่ายจะไม่สามารถมาเหยียบย่ำคนไทยได้อีกแล้ว เพราะในตอนนี้คนไทยมีปากมีเสียงเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็สามารถเรียกร้องสิทธิ์ให้กับตัวเองกันได้แล้ว ก็คือว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีมากเลยนะทุกคน ที่อาจารย์เดวิดวิลเลียมได้จุดประกายเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา แกเป็นอีกหนึ่งชาวต่างชาติที่ได้ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีเกียรติยศของคนไทย และแกก็มองเห็นถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบร้ายแรงเป็นวาระระดับชาติกันเลยทีเดียวทำให้เราได้เห็นแนวมุมมองความคิดของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple ว่ามีแนวมุมมองความคิดต่อประเทศไทยของเราอย่างไร แล้วแถมยังด้อยค่าประเทศไทยของเราให้ดูแย่แบบแย่จนเกินรับได้อะทุกคนจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องจริงทุกอย่าง make ขึ้นมาหมด ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำต่างๆ แล้วก็พยายามที่จะ discredit ว่าคนไทยเป็น scam มาเมืองไทยคุณจะต้องเจอแบบนี้ แล้วก็ 3 คนเนี่ยที่มาดูงานที่เมืองไทยอ่ะก็พยายามที่จะ present ออกมาให้ดูเหมือนกับว่าประเทศไทยดูแย่ มาเมืองไทยแล้วน่าเบื่อ คุณจะต้องเจอแต่ความน่าเบื่อความเหนื่อยหน่ายแบบนี้ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกันมาก ๆ เลยนะทุกคน จริง ๆ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวของฉันเองและครอบครัวของฉันเอง ก็คือว่าอย่างหลานนะไม่เคยได้ไปเที่ยวเมืองไทยใช่ปะความคิดของเขาในตอนแรกอ่ะเขาก็คิดว่าประเทศไทยของเราอ่ะด้อยพัฒนาแบบนี้จริง ๆ นะ เพราะว่าเขาได้ดูจากสื่อต่างชาติสื่อจากเบลเยียม โฆษณาต่างๆ เกี่ยวกับประเทศไทยของเราว่าด้อยพัฒนาจริง ๆ ทุกคน พวกต่างชาติมันจะชอบแบบ present บ้านเราเป็นแบบว่าโลกที่ 3 ด้อยพัฒนาแบบยังไม่เจริญล้าหลังอะไรประมาณเนี้ย แต่พอเมื่อเขาได้ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วอะ อึ้งทุกคนอึ้งตะลึง ไม่ว่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิที่ยิ่งใหญ่มากๆ แบบว่าใหญ่เจริญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีทุกที่แทบจะทั่วทุกมุม แทบจะทั่วทุกหนแห่งของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นห้างตึกรามบ้านช่องต่างๆ ที่แบบทันสมัยมากๆ ดูดีมากๆ แล้วแถมโรงแรมในเมืองไทยก็หรูหรามากๆ แบบว่าที่ต่างประเทศอะเทียบไม่ติดเลยทุกคนจริง ๆ ฉันก็เลยแบบอึ้งมากเมื่อได้เห็นโฆษณา Apple อันนี้ตัวนี้แล้วแบบเฮ้ยทำไม Apple ถ่ายทอดประเทศไทยของเราออกมาแบบนี้นะ โดยในวันนี้อาจารย์เดวิดวิลเลียมแกก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับประเทศไทย
ทางโทรศัพท์ แล้วเขาสัมภาษณ์พี่ในประเด็นของ Apple ดูถูกประเทศไทยทุกคน ซึ่งก่อนอื่นเถอะพี่ไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับพี่ พี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าในชีวิตพี่ทั้งชีวิตเนี่ยพี่จะได้โอกาสแบบถูกสัมภาษณ์ด้วย CNN ทุกคน แล้วในวันหลังเนี่ยพี่จะเอาคลิปมาลงให้คุณดูเลยนะ แต่ก่อนที่พี่เอาคลิปนั้นมาลงเนี่ยสิ่งที่พี่อยากจะขอพูดในคลิปนี้คือกับคนไทยคนไหนที่อาจจะรู้สึกทุกข์มากทุกข์ไม่หยุดกับการที่ไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ทำไมมันชอบรู้สึกว่าเฮ้ยชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบดูถูกเรา คือสิ่งที่อยากจะพูดวันนี้แล้วพี่รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะทุกคน คือวันนี้คนไทยมีเสียงแล้วแล้วไม่ว่าชาวต่างชาติบางคนอาจจะเลือกที่จะดูถูกเราอย่างต่อเนื่อง เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคือคนไทยทุกคนคือเขาเป็นประเทศที่ล้าสมัยเลยแล้วก็ตามแต่คือในการสัมภาษณ์ครั้งเนี้ยสิ่งที่พี่พูดออกไปเต็มปากเต็มเสียงคืออะไรรู้ป่ะสนามบินในบ้านเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสนามบินที่ปังที่สุดแล้วใหม่ที่สุดแล้วเลิศที่สุดในโลกแล้วพี่ก็บอกให้เขาฟังเลยนะว่าจริงๆถ้าคุณได้มาสนามบินในประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่คุณจะเข้าใจคือเฮ้ยคือสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นหนึ่งสนามบินที่เลิศจริงๆนะทุกคนแล้วพี่ก็พูดต่อในส่วนของความปลอดภัยในบ้านเราด้วยนะทุกคนว่าตั้งแต่ที่พี่มาประเทศไทยเนี่ยพี่ไม่เคยเลยนะฮะห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองแม้แต่ครั้งเดียวคือทุกครั้งที่พี่อยู่บนท้อง ถนนเนี่ยพี่จะรู้สึกปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นกับใครก็ตามแต่ที่อาจจะรู้สึกทุกข์มากด้วยโฆษณาของ Apple ในครั้งนี้ใช่ปะคือสิ่งที่พี่อยากจะพูดวันนี้เต็มปากเต็มคำคือตอนนี้คนไทยไม่ต้องเครียดแล้วเรียบร้อย แล้วตอนนี้คนไทยมีเสียงทั่วโลกแล้วนะ แล้วเสียงนั้นมันคืออะไรรู้ปะไม่ว่าพวกคุณจะพยายามด่าเราแค่ไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะพยายามดูถูกพวกเราแค่ไหนก็ตามแต่เนี่ยความจริงที่โผล่มาตอนนี้คืออะไรรู้ปะประเทศไทย วัฒนธรรมไทย คนไทย ผู้หญิงไทย คือนี่คือสิ่งที่เลิศที่สุดในโลก นี่คือสิ่งที่เอกลักษณ์ที่สุดในโลก แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราชาวไทยเนี่ยจะไม่ยอมคุณแล้วนะ เราจะไม่ยอมโดนเหยียบแบบนี้แล้วนะ เราจะไม่ยอมโดนดูถูกแบบนี้แล้วนะ แล้วคุณจะต้องให้เกียรติพวกเราให้ได้ตามนั้นคือจบ
สุดยอด สุดยอดทุกคนก็คืออาจารย์เดวิดวิลเลี่ยมได้ออกมากอบกู้ศักดิ์ศรีให้กับพวกเราคนไทยแล้วนะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าภาคภูมิใจมากๆ เราดีใจมากๆที่ในวันนี้ประเทศไทยของเราได้มีปากมีเสียง แล้วก็ได้ทำให้ทั่วโลกได้รู้ว่าคุณเลิกสื่อถึงประเทศไทยแบบนี้ได้แล้วนะ ดูอย่างน้องลิซ่าสิ สิ่งที่เธอได้present ประเทศไทยของเราออกไปให้ทั่วโลกได้รับรู้ เป็นสิ่งที่แบบว่าพัฒนาสมองมากๆทำให้เปิดหูเปิดตาชาวต่างชาติมากๆ นี่แหละคือประเทศไทยของเราอย่างแท้จริง แต่ฉันก็งงกับโฆษณา Apple มากๆเลยนะแบบคุณพยายามที่จะแบบด้อยค่าประเทศอื่นได้แบบร้ายแรงมากๆ นี่คือสิ่งที่คุณคิดกับประเทศไทยเหรออะไรประมาณเนี้ยฉันก็แบบดูไปฉันก็ลองเอ๊ะตามไปเลยอ่ะนี่ประเทศไทยนะไม่ใช่อินเดีย คุณสื่ออะไรอ่ะทุกอย่างคุณ make ขึ้นมาหมดเลย และอีกหนึ่งสิ่งนะที่ฉันอยากจะพูดเลยนะตรงนี้เลยว่าใครจะเข้ามาด่าทัวร์ลงถล่มยับฉันเลยก็ได้นะว่า ความปลอดภัยในประเทศไทยของเรานั้นค่อนข้างแบบดีมากๆ ดีกว่าประเทศอื่นๆอีกนะทุกคนจริง ๆ เพราะว่าเรามีตำรวจที่แบบว่าขยันทำงานมากๆ ตำรวจที่คอยติดตามผู้ร้ายคอยช่วยเหลือคนไทยอย่างแท้จริง จริง ๆ ดูสิอย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่ปารีสในช่วงที่ผ่านมา เจ้าหญิงจากกาตาร์โดนขโมยกระเป๋าหรู 11 ใบที่ฝรั่งเศส ในระหว่างเดินทางชมโอลิมปิก 2024 ก็คืออันมายัสสาบินอามัดอัลธานี เจ้าหญิงแห่งกาตาร์โดนขโมยกระเป๋าหรูกว่า 11 ใบ รวมถึงทรัพย์สินอื่น ๆ ในฝรั่งเศส ในระหว่างการเดินทางเพื่อไปชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ก็คือเจ้าหญิงกาตาร์คนนี้เป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลก และในระหว่างการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า GV จากนีสไปปารีสเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่ากระเป๋าหรูแบรนด์แอร์เมสจำนวน 11 ใบของเธอได้สูญหายไปในระหว่างการเดินทาง โดยภายในกระเป๋าหรูของเธอก็มีทรัพย์สินอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเครื่องประดับที่คาดว่าจะมีมูลค่ารวมกันหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ได้ถูกขโมยไปแบบไร้ร่องรอยอะทุกคน และหลังจากที่ได้เกิดเรื่องดังกล่าว รถไฟก็หยุด และก็ได้ตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียดเป็นเวลาประมาณ 20 นาที ที่สถานีตูลอง แต่ก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้นะทุกคน เห็นไหมล่ะเป็นเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซากที่แบบว่าเป็นเรื่องที่เป็นปกติในประเทศฝรั่งเศสที่ของจะหายในรถไฟทุกคน เรื่องนี้คือเรื่องจริง ใครที่จะมาเที่ยวที่เนี่ยก็จะต้องระวังตัวกันเอาเอง ไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่มาจากไหนเป็นถึงเชื้อพระวงศ์เป็นถึงราชวงศ์ก็ของหายได้เหมือนกันทุกคน แต่ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอน ถ้าหากคุณเป็นถึงราชวงศ์ในระดับนี้อ่ะทุกคนจริงไหมล่ะ และเห็นหรือยังล่ะว่าเนี่ยความปลอดภัยในต่างประเทศก็ไม่ได้แบบว่าสู้ประเทศไทยของเราได้เลยตำรวจไม่สามารถทำอะไรได้ เรื่องนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ คุณจะได้ยินเรื่องราวประมาณนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติไปเลย เพราะว่าในต่างประเทศอะตำรวจเขาจะไม่มานั่งสนใจหรอกในเรื่องของคุณจะหายนู่นนี่นั่นน่ะ ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยของเรานะทุกคนจริงๆ ถ้าราชวงศ์มาของหายในประเทศไทย และเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะตำรวจไทยจะไม่มีทางอยู่นิ่งอย่างแน่นอน เรียกว่าหลายฝ่ายจะต้องกุลีกุจอกันตามหาตามขุดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างหนักมาก และก็จะต้องไปลากคอคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน ซึ่งฉันมั่นใจมากๆ และทุกคนเห็นกันหรือยังล่ะว่าความปลอดภัยในประเทศไทยของเราอ่ะมีมากมายแค่ไหนเทียบเท่าระดับสากลได้มากมายแค่ไหน และฉันก็เข้าข้างอาจารย์เดวิดนะ เรื่องนี้ฉันก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงเลยว่าประเทศไทยของเรามีความปลอดภัยมากๆ เรามีตำรวจไทยที่ดีมากๆ คอยช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง ทุกคนโดยล่าสุดคุณซีศิวัฒน์เขาก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นเดือดที่หลายฝ่ายต่างก็ได้แบบเดือดจัดดุเดือดดุดานออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาประณาม Apple อยากจะออกมาโยน iPhone ทิ้งกันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายนั้นรับไม่ได้กันเลยทีเดียว พอเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหยียดหยามคนไทยอย่างชัดเจนทุกคน อยากจะเขวี้ยง iPhone ทิ้ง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  โดยคุณซีศิวัฒน์เขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมาโพสต์ถึงภาพนี้นะคะ อยากจะเขวี้ยง iPhone ทิ้งไอ้สัสกูไม่ขำบอกเลยโคตรเฮีย ถ้าไม่เสียดายตังค์นะแม่งเขวี้ยงทิ้งจริง และหลังจากที่โพสต์นี้ของคุณซีนั้นได้ถูกเผยแพร่ออกไปเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องดาราหลายฝ่ายต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวที่ว่าได้ดูจนจบไหมเห็นถึงการแก้ปัญหาด้วย iPhone และความสามารถของคนไทยไหมเห็นการช่วยเหลือจากแฮปปี้ไหมแล้วเห็นไหมว่าเขาเลือกที่จะใช้ไทยมากกว่า เลือกไปใช้ที่จีนหรือประเทศอื่นแล้วเห็นไหมว่าคนไทยช่วยเหลือเขาจนถึงที่สุด ดูจบไหมคะ ดูดีๆ อย่ามองมุมเดียว มองด้านลบ ก็จะเจอแต่ข้อเสียจ้า ถ้ามองด้านบวก คุณก็จะเห็นข้อดี มุมมองที่หลายด้านมองดีๆค่ะ และนอกจากนี้คุณซีศิวัฒน์เขาก็ยังได้ออกมาตอบคำถามนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจอีกด้วยนะทุกคน ผมคงต้องถามกลับว่า แล้วคุณรู้สึกอะไรไหม หลังจากที่คุณดูจบ คุณต้องแยกบริบทเนื้อเรื่อง กับการสื่อสารของโฆษณาชิ้นนี้ให้ชัด แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงเดือด การแก้ปัญหาด้วย iPhone ที่คุณว่า คือต่อให้ประเทศนั้นล้าหลังแค่ไหนก็ตาม iPhone ก็ช่วยได้หมด มันก็สื่อเป็นนัยๆแล้วว่า ประเทศไทยนั้นล้าหลัง และแค่นั้นก็ยังไม่พอ เขาก็ยังเกลี่ยสีภาพออกมาให้ประเทศไทยดูย้อนไป 40-50 ปีอีก Apple คือแบรนด์ระดับโลก คนทั่วไปต้องได้เห็นโฆษณาชิ้นนี้ แล้วถ้าเขาไม่เคยมา เขาจะคิดว่าประเทศไทยเป็นแบบนี้หรอ ทั้งโรงแรม ทั้งแท็กซี่ ทั้งตม.ทั้งการเดินทาง ถ้าคุณไม่รู้สึกอะไร มันก็สิทธิ์ของคุณ แต่ผมรู้สึก แล้วผมก็ไม่ได้มองมุมเดียว ผมมองในทุกมิติ แล้วการที่คุณถามคนอื่นว่า ดูจบไหมสำหรับผม อันนี้ก็คือเหยียดนะครับ ถ้าคุณอยากแชร์มุมมอง คุณก็ไม่ต้องถามหรอกว่าดูจบไหม ทุกคนเขาก็มีสิทธิ์ มีความคิด มีมุมมองที่ต่างกันได้หมดครับ มองดีๆนะครับ ดูสิขนาดคุณซีศิวัฒน์ก็ยังอดใจไม่ไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็ยังได้ออกมา take action แล้วก็ตอบโต้ iPhone ได้อย่างแบบดุเดือดและเผ็ดร้อนมากๆทุกคน และเรื่องนี้ฉันก็ขอไม่คิดบวกกับ Apple แน่นอน เรื่องนี้ฉันมองว่า Apple พยายามที่จะด้อยค่าประเทศไทยของเราอย่างแน่นอนทุกคน และฉันก็คิดว่ามือถือเครื่องหน้าของฉันน่าจะเป็นซัมซุงอย่างชัดเจน เพราะว่าตอนนี้ฉันเริ่มแบบถอดใจจาก Apple แล้วจริงๆ ถ้า Apple ไม่ออกมาทำอะไรสักอย่างที่เพื่อขอโทษคนไทยอย่างแท้จริง ฉันก็คิดว่าโทรศัพท์เครื่องหน้าของฉันน่าจะเป็นซัมซุงแล้วแหละทีนี้ฉันไม่ไหวแล้วกับแนวมุมมองความคิดของ Apple ตอนนี้ โอเค และนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ฉันได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในวันนี้นะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย